<coughs> เพิ่งกินข้าวมา สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ท่านกำลังรับชม KNK Channel นะฮะและในวันนี้นะฮะเราจะมาอยู่กับ KNK Channel นะฮะและวันนี้เราจะมาเล่นแบบจำจำเวอร์ชัน2นะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าแบบจำจำเวอร์ชัน2นั้นเป็นยังไงนะฮะแป๊บเดียวก็ตายแล้ว แป๊บเดียวผมก็ตายแป๊บเดียวผมก็ตายแล้ว เอ้ย ยากจริงเออโอเคได้แล้ว โหตรงนี้บันไดครับผมนะก็ พอ โอเคครับเราจะทำการกระโดดไปอ่ะ โถเอ้ย แค่ก็เดี๋ยวจะกระโดดไปแล้วก็ เอ้ยโอเคได้แล้วครับ ไปตรงนู้นเลยอ้า มันยากจริงฮะเวอร์ชันคือเวอร์ชันแรกๆนี่ของหมูหมูเวอร์ชันแรกๆนี่ของหมูหมูครับ เวอร์ชันแรกนี่ของหมูหมูแต่เวอร์ชัน2นี่ hardcore ไปไหน hardcore ไปไหนไปด้วยเอ้ย ผมไม่ไหวเอ้ยเอ้ยโอ้โหเกือบตกวิ่งกระโดดโอเค วิ่งกระโดดแล้ว คือมันกระโดดไม่ได้เข้าใจปะ ช่วงนี้ bug มันเยอะนะฮะ ก็ผมไม่แน่ใจคือช่วงนี้เกม Minecraft bug มัน เยอะนะฮะคือจุดที่ยากที่สุดของตรงนี้ก็คือไอ้บันไดนั่นแหละฮะ ได้ดูนั่นสิครับผมไม่อยากจะพูดถึงด่านข้างหน้า มันคือไฟ แค่ไปต่อกันเลยฮะ เย้ แบบ เดี๋ยวโอเค วิ่งกระโดด เฮ้ย มันยากจังเลย ไม่ไหวแล้ว ว้าว ไม่ไหวแล้ว ก็ครับผมลืมไปเลยนะครับว่า มันสามารถ save ได้ ดูผมตาย แต่ไม่เป็นไร ทับ S S P A ทับเดี๋ยวนะ ทับ S P A double ผมก็เคยใช้เซตนี้เยอะแล้วครับผมจำได้แม่น set spawn เรียบร้อยครับพอเรา set spawn แล้วพอเราตกนะคอยดู เห็นไหมลองไปไม่ต้องไปเริ่มไปจุดบ้านเลยไม่ใช่ดิไม่ต้องไปเริ่มไปจุดตรงนู้นแล้วนะครับถ้าเกิด save ตรงเนี้ยมันจะเป็นอะไรที่ดีมากครับไม่งั้นเราจะต้องไม่ ถ้าเกิดเราไม่ save ตรงนี้เราจะจำเป็นที่ต้องไปซื้อเราจะจำเป็นที่ต้อง กลับไปนะฮะโอเคครับเดี๋ยวคุณดูครับว่าผมตายกี่รอบ กลับ โอเคครับก็มากระโดดต่อกันเลยนะ จึ๊บโอเค เอ้ยจึ๊บอก ไม่อยากจะพูด เห็นด่านข้างหน้าแล้วผมไม่อยากจะไปครับ ผมขอ save ไปก่อนแล้วกันกันพลาด S P A W N P O I N T spawn ก็ครับตอนนี้จะมืดแล้วนะ ผมมองไม่ค่อยเห็น ผมจะกระโดดมันไปอุ้ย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 อย่าเจ็บเจ็บเออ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 โอ้โหข้างล่างข้างล่างข้างล่างเพียบเลยข้างล่างเพียบเลยไม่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 โอ้ โอ้ รอดยังไงวะน่ะ We are champion and champion เลือดผมจะหมดแล้วด้วย เนี่ยหลอดเลือดผม ต้องรอหลอดเลือดแล้วข้างหน้ามันคือไฟฮะ แล้วตรงนี้ โอ้ skeleton โอเคครับก็เดี๋ยวเราจะทำการ save ไปก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมต้อง save นานเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมอาจจะเบื่อเพราะฉะนั้นผมตัดคลิป โอเคแล้วตอนนี้ผมจะไอ้ skeleton ใครมันจะไปรอด ผมอุตส่าห์ไปถึงตรงไฟแล้วนะฮะ ชึบ แค่เรามากระโดดตะบองเพชรกันเลยนะฮะ อันนี้ผมผ่านมาแล้วครับง่ายมากนะ โอ้ย ย่อย่อย่อเออ อ้าโดนลาวาอีก จะกระโดดแบบ free running นะตึ๊บเออ Oh my god ผมแพ้อีกแล้ว รอครับ แล้วครับผมจะทำการ กระโดดไปใหม่นะฮะอึ๊บโอเค โอ้ ถึงแล้วนี่ ถึงแล้วครับเราก็ไปอ้าว โง่ตายเอง โอเคไม่เป็นไรครับ เราเริ่มใหม่ได้ครับ ไม่ซีเรียสนะฮึบยึบมา ถ้าอยากจะขุดหลุมให้ตัวเองจังเลย ครับเราไปต่อเลย เราไม่สามารถเซตบนตะบองเพชรได้นะเพราะว่ามันจะติดบางทีผมคิดว่าผมโลภมากเกินไป เฮ้ย ต้องรอตายอีกแล้ว เฮ้ย ไม่รู้จะตาย รอตั้งนาน โอเค ตายแล้วฮะ โอ้ย เราต้องมาเริ่มใหม่หมดเลย อึ๊บ มา ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปครับ มาถึงด่าน PVP กันแล้วครับ ผมจะต้อง save ทับ SPAWNPOINT เรียบร้อยเขา set spawn แล้วฮะ วิ่งไปเลย เดี๋ยวๆ ผมจะตายเพราะไอ้จุดนี้แหละ อุ้ย วิ่ง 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 วิ่งไปเลย จุดนี้กระโดดด้วย กระโดด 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 ไม่ ก็ถึงแล้ว แคบเราไปต่อ หันแบบเร็วๆ นี่เลย รอบนี้เราหันแบบเร็วฮะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมองไม่ เราจะมองไม่เห็นบล็อกไฟนี่แหละ เมื่อกี้เราอนาถนะฮะ เราโลภนะฮะ เราตก เอ้ย yes Oh my god ไม่อยากจะพูดข้างหน้า โอเค เดี๋ยวเราจะทำ set time set นะฮะ ทับ T หรือเปล่า IME space bar shift set T แล้วก็ เดี๋ยวนะ time set T O T O ไม่ได้ set S E เราจะเร่งเวลานะครับ D A Y เช้าเรียบร้อยครับ โอเคครับ นกน้อยขอบขานเยอะ ไม่มีที่ตายผมด้วย ไม่เลยครับ เราใช้คำสั่งนี้ KILL ILL โอ้ย ปะ เราจะกระโดดนะฮะ ใกล้จะจบแล้ว อึ๊บ มา เฮ้ย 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 ยึบ เอ้ย เออ พอกดออก ก็ตอนนี้เรากำลังเข้าฉากเหมือนเดิมนะฮะ K K I L L มา มันเป็นอะไรที่ยากมากนะ ไม่มีที่ตายด้วย โอ้โห แล้วตรงนี้ แล้วตรงนี้ อ้า ดูนี่ครับคุณผู้ชม นี่อย่างที่ผมพลาดไป ในตัวผม มียา jump boost กับยา speed อยู่ โอ้ย มันก็เสียวมันก็ โอ้โห กระโดดสูง กระโดดสูง โอเค ยืบ โอเค เออ ผมคิดว่ายาสองอันเนี้ยมัน combo กันได้ดีนะ โอ้โห ไปถึงไหมเนี่ย ยา โอ้โห เฮ้ย แบบนี้ต้องเหยียบแผ่น diamond แน่นอน นั่นไง ต้องเหยียบแผ่น diamond สงสัยตรงนี้น่าจะมีระเบิดนะ ผมไม่แน่ใจครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆไป เราข้ามไปเลย ชึบ โอเคครับ เราต้องเหยียบไปตาม diamond นะ โอเคนะครับ เอ้ย เฮ้ย ข้างล่างมันไม่มี TNT ข้างล่างมันไม่มี TNT ผมก็ว่าสิครั้งนี้แบบ เฮ้ย เอ้ย อย่าผิด โอเค สงสัยอันนี้เขาน่าจะไม่ได้ใส่ ที่ไหนได้ มันหลอกดาว โอ้ย หลอกซะผมเชื่อเลย แคปว่า เอา โอ้โห โอ้โห พี่ว่าแล้ว เย้ ว้าย ในที่สุด ในที่สุดครับ เราก็ทำได้ กินนมแป๊บแมว เนี่ย ในที่สุดเราก็ทำได้สักทีนะฮะ โอเคครับ เราต้องทำได้เด้ เราต้องทำได้ มา speedrun ตรงเป๊ะ จบ ก็ขอโทษที่พูดเสียงดังนะฮะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะ